ฮัลโหล สวัสดีครับ ไร่อรหันต์ครับ ไร่อรหันต์สไตล์เกษตรสวนกระแส เกษตรนอกตำรา เกษตรง่ายๆ สไตล์ไร่อรหันต์ คลิปนี้ไม้แปลกน่าปลูกครับ สะเดาดำนะครับ มาดูสรีระของสะเดาดำนะครับ สะเดาดำนี่ใบจะดำ คือดำอมม่วงนะครับ ก็เลยเรียกว่าสะเดาดำเนาะ ดำอม ยอดนี่จะดำมากๆ เลยครับ ยอดนี่จะดำมากๆ เลยนะครับ ด้วยสารม่วงดำเนี่ยครับ จะมีสารแอนโทไซยานิน ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ยับยั้งเซลล์มะเร็งนะครับเนาะ รายละเอียดของสะเดาดำนะครับ ว่ามีสรรพคุณอะไรมั่ง เดี๋ยวดูในคลิปที่ลิงก์ติดกันนี้นะครับ ที่ถ่ายกับภัตตาคารบ้านทุ่งกับสตังค์นะครับเนาะ สตังค์จะอธิบายเรื่องสรรพคุณของสะเดาดำอยู่นะครับ สะเดาดำเราต้นใหญ่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราขายต้นละ 100 บาทนะครับ จะเป็นกิ่งตอน หลอดนี้จะเป็นกิ่งตอนครับ ก็ต้นใหญ่ยาวนะครับ ต้นละ 100 บาทนะครับ ก็กินสะเดาทั่วไป สะเดามันก็เป็นยาอยู่แล้วใช่ไหมครับ หวานเป็นลมขมเป็นยา แต่นี่เป็นยายิ่งกว่า 2 เท่าเลยครับ เพราะมันคือสะเดาดำนะครับ ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ สะเดาดำเนาะ ก็ปลูกได้ในพื้นที่ประเทศไทยทั่วไป แล้วก็สามารถปลูกได้ทุกภูมิภาคนะครับ อยากจะมาดูของจริงอยู่ต้นใหญ่ๆ นะครับ มาที่ไร่อรหันต์เลยนะครับ สะเดาดำต้นละ 100 บาท 1 กล่องใส่ได้ 4 ต้น ค่าส่งกล่องละ 160 บาท เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นใหญ่ มันใหญ่ขนาดไหนแบบไหนอย่างไร ปะ ตามไป นี่ครับ เราอยู่ใต้ต้นสะเดาดำครับ สะเดาดำต้นใหญ่เยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ครับ ดูนะครับ คือต้นใหญ่อลังการเลยครับ เราก็ตอนกิ่งทุกวันนะครับ ในนี้ครับ ตอนกิ่งทุกวันนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ดูนะครับ จะปีนให้ดูครับ มันใหญ่ขนาดไหนครับ ขนาดคนขึ้นไปปีนข้างบนนู้นนะครับ แล้วก็สนใจสะเดาดำนะครับ ก็โทรเข้ามาได้ 0872321139 นะครับ สะเดาดำครับ ของแท้ไร่อรหันต์เท่านั้น ไปเจอกันครับ นี่คือต้นสะเดาดำนะครับ นี่ครับ ใหญ่อลังการเยอะแยะมากมาย ตอนถ่ายภัตตาคารบ้านทุ่งกับสตังค์เมื่อหลายปีก่อน ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ใครสนใจรายละเอียดสะเดาดำดูรายการภัตตาคารบ้านทุ่งนะครับ ใต้ลิงก์นี้ ลิงก์ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ ที่ถ่ายกับสตังค์เนาะ ก็ขออนุญาตสตังค์นะครับ ขอเอาลิงก์ที่เราถ่ายภัตตาคารบ้านทุ่ง มาแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ